อันนี้ก็ยังโอมนะฮะ
เมนแรกครับผมเมนแรก
ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stang Sport Bike นะฮะ อ่าแล้ววันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะ ไปงานรับปริญญาเพื่อนกันนะฮะที่เพื่อนที่เรียนปวสนะฮะเขาก็จบปวสสองแล้วนะฮะเดี๋ยวเรา ไปงานรับปริญญาเพื่อนกันแต่ ทุกคนสังเกตเลยไหมฮะว่ารถผมเนี่ยจะ ดูแบบเคอะๆนิดนึงนะฮะ ก็เมื่อกี้ฮะเรียนอยู่นะฮะเอ่อฝนดันตกขึ้นมาแล้วจอดใต้ต้นไม้อีกโอ้โห คือสภาพนี่คือแบบเช็ดไปบ้างแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้เลย อ่า โหแม่งเลอะจริง เลอะมากเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะครับ วันนี้นะเราเดินทางไปกับเพื่อนของเรานะฮะที่ขับ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับไปเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่า ไปครับ อ๋อต้องขับ หลบน้ำหน่อยนะฮะเพราะว่ามันก็ จะดีดนิดนึงนะครับ ไม่น่านิดนะฮะ <laughs> เพราะว่าถอดท้ายไปแล้วด้วยนะครับมันก็ ดีดขึ้นหัวเลยทีเดียว โอเคไป โอเคครับเดี๋ยวเรากลับรถนะครับตรงนี้ อ๋อโค้ง ไม่ค่อยกล้าโค้งเยอะนะฮะ กลัวลื่นนะครับ ไปเดี๋ยวเราแซงขวาเลยนะฮะ อ้าวน้องหมา ต้องมองรถให้ดีนะฮะ โอ้รถติดเลยทีเดียวเห็นไหมฮะตรงนู้น โอ้โห ต้องหลบน้ำนะน้ำเยอะ อากาศก็ร้อนนะฮะ โหน้ำตาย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  โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงคลองหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปอีกสองคลองครับผมก็จะถึงคลองสามแล้วนะฮะ อ่าที่ที่ผมจะไปนี่เอ่อคือมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะฮะวิทยาเขตรังสิตนะครับ เพื่อนผมที่เรียนปวชที่ SBAC เนี่ยเอ่อ เป็นเครือเดียวกันนะฮะเครือเดียวกันกับนอร์ทกรุงเทพนะครับก็ ผู้บริหารเดียวกันครับผม รถเยอะตั้งแต่หน้ามอยันสายคลองเลยนะฮะเนี่ย เยอะมาก โอ้ ผมนี่เสียวกระจกมองข้างผมนี่ไป เฉี่ยวกระจกรถยนต์เขามากเลยเนี่ย แต่ก็ไม่อยากถอดนะครับมัน ไม่ถนัดฮะ อันตรายด้วย โอเคตอนนี้ผมถึงคลองสามแล้วนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเป็น ม.นอร์ทกรุงเทพแล้วนะครับ อ่าโหตรงนี้ก็ติด ติดเยอะเลยนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็ถึง มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรา เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้สี่โมงสี่สิบแล้ว ไม่แน่ใจว่ากลับกันหมดหรือยังนะฮะ ก็น่าจะกลับกันบางส่วนแล้วล่ะฮะ อ๋อนี่ก็จะเป็นพวกปวชนะฮะที่จบนะครับ อืม ยินดีด้วยนะครับทุกคนครับ
A few moments later.
Pull up with that strap, counting hella cash, smoking fucking gas. Bitch, we on the map. Yeah, we fucking trap, and we toting gas, and we get the, yeah, we fucking trap, and we toting gas, and we get the bag. You ain't in my cash. Pull up with that strap, counting hella cash.
และนี่นะก็เป็นเพื่อนของผมนะฮะอ่าตั้งแต่เรียนปวชนะครับผม นี่นะฮะตอนนี้ก็จบปวสกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ติดตามทุกคลิปเลยครับ
<laughs>
ช่องอะไรไอ้สตางค์คุกกิ้งใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปดูเลยนะว่าเพื่อนเราหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไป รู้สึกยังไงบ้างครับจบแล้วเนี่ย
ร้อน
ร้อนรู้สึกร้อนใช่ไหม
ร้อนมาก
นี่เลย ชื่ออะไรครับผมเนี่ย
ชื่อไนท์ครับ
ชื่อไนท์นะ
ครับโสด
โสดด้วยนะ
ไม่ได้ขับบิ๊กไบค์นะครับแต่ขับสกูปปี้ครับสกูปปี้ก็แรงได้ครับวันนี้มาทำอะไรอ่ะ
ก็มาถ่ายเพื่อนๆครับผม อ่ะเพื่อนอยู่ตรงนู้นเลยเดี๋ยวเราหันกล้องดีกว่า อ่านี่นะฮะ
ฝากช่องเซกิบัคเกอร์ด้วยนะครับผม
อ๋อเซกิ
สอน free running ครับ
โอเค
ฝากช่องเฉย
ก็
โสดครับ
โสดใช่ไหมฮะ
โสดครับ หาคนพักพิง
เอ่อจบปวสแล้วนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
สบายใจครับเป็นอิสระ
สบายใจนะ
อิสระดี
แล้วจะต่อไหนหรือเปล่าหรือยังไง
ต่อไปแล้วต่อแล้ว
อ่าโอเคฮะต่อที่นี่เลยม.นอร์ทแต่น่าจะ ที่สาขาสะพานใหม่นะฮะ ยิ้มอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้ก็ยังโอมนะฮะ
อะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตั้งใครหามันด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจ
เอ่อตอนนี้มีเพลงใหม่ไหมฮะ
เดี๋ยวก็มีเพลงใหม่ครับ ชื่อว่าไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลนะฮะ
ตามด้วย
โอเคครับยังโอมนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
ก็เธอน่ารักและน่าลองยิ่งดูยิ่งสวยก็เบอร์ตองอย่างนี้ต้องเรียกว่าเป็นตัวท็อปพวกเน็ตไอดอลยังต้องยอมขนาดพี่วินยังเลี้ยวมองจังหวะนี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SBAC
ไม่ใช่ โอ้โห
โอ้ยพี่อ่ะ
จบยังเนี่ย
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
หนู
ไม่น่าจบเลยอ่ะ
เอาตังค์แลกเกมมา หนูจบจริง
เปิดเปิดวาร์ปไหมเปิดวาร์ปไหม
ไม่เจอนาน
ไม่เจอนาน
ได้ครับ
นานไปนานไป รู้สึกไงบ้างครับจบแล้ว
โล่งครับดี
โล่งนะ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ทักหนูเหรอพี่เต้ย
น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย We turn fucking lit we damn boy แล้วนี่เธอมา
ไม่ทักหนูเหรอพี่เต้ย
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
โสดค่ะไม่มีแฟนไม่มีแฟนไม่มีแฟนแฟนแฟน
ชื่ออะไรชื่ออะไรไม่ถามว่าโสดหรือเปล่า
ไม่บอกโสดนะคะไม่มีแฟน
อ่า
ขอบคุณค่ะในของขวัญน้องอ่ะ
ก็
มาใกล้
พี่ไม่พี่ไม่มีอะไรจะให้ก็
ก็โอนเข้าบัญชี
นอกจากตัวพี่อ่ะ
ไม่อยากได้แล้ว
พี่ตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เธอนั่นไง เจอเธอครั้งเดียวก็รู้ว่าเธอนั่นไง แค่สงสัย
ไม่บอกนะ มึงได้ออกช่องสตาร์ชแนลนะมึง
บิ๊กไบค์หรือเปล่า เออที่เขาชอบแก้ผ้าขี่รถอ่ะ หนวดอยู่นะตอนนี้
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
เอาเป็นว่าอย่าลืมติดตาม Stang Sport Bike ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วย
ช่องนี้เหรอ
นี่แหละ
จบครับจบครับจบครับ
เมนแรกครับผมเมนแรก
โอเคครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานรับปริญญา ของเพื่อนของผมนะครับ ก็ ต้องขอโทษทีนะฮะคนค่อนข้างน้อยฮะวันนี้เพราะว่ามาช้านะฮะมาถึงก็เกือบจะห้าโมงแล้วนะฮะคนก็ทยอยกลับกันหมดละอ่าเราก็ เอ่อถ่ายได้นิดๆหน่อยๆนะฮะก็ พอจะ ไปกันได้โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยดีกว่านะครับไป โอเคเดี๋ยวเราเอาเดินทางกันเลยดีกว่านะฮะ อ้าวเพื่อนไปกันหมดแล้วฮะ ไปครับเดี๋ยวเราตามเพื่อนเราไปก่อนนะฮะ ฮ่า อ๋อโค้งโอเค โอเคฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขับรถก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Stang Sport Bike ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ